New Work Vlog, the digested knowledge for new way of working.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ New Work Vlog นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในธีมเรื่องการบริหารผลงานนะฮะ ที่จริงๆเราใส่ I เข้าไปข้างหน้าด้วยนะ
อืม
คือมีมี inspiration มากขึ้นกับระบบนี้นะครับ
อืม
ทีนี้ในคลิปนี้ก็เลยอยากมาอยากชวนพี่ปั้มคุยหน่อยว่าเออจากที่เราไปองค์กรหลายๆที่มา พี่ปั้มก็ทำเรื่อง พี เอ็ม เอส เนี่ยมาตลอด กี่ปี สิบยี่สิบ ปี <laughs> ถ้าตั้งแต่ทำงานนี่น่าจะหลายสิบปีอยู่ เออก็ตั้งคำถามเลยครับว่าทำไมคนในองค์กรส่วนใหญ่อะพอนึกถึงคำว่าการบริหารผลงาน พี เอ็ม เอส เนี่ย หลายๆคนเลยนะถึงรู้สึกว่ามันเป็นยาขมสำหรับพวกเขาอะ
อืม
อะไรที่มันเป็นเพนที่ที่พี่ปั้มเห็นในมุมของระบบนี้บ้างครับ
อืม ครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ เอ่อการบริหารผลงานเนี่ยพูดถึงเอ่อฟังดูแล้วมันเป็นวิชาการไงไม่รู้นะคำนี้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อถ้าเราเข้าใจโดยทั่วๆไปของคนทั่วไปที่จะสัมผัสได้ก็อาจจะนึกถึงมุมของการประเมินผล นะว่าเอ่อแต่ละ แต่ละปีที่ผ่านไปฉันทำงานผลออกมาเป็นเกรดแบบไหนอันนี้มันก็สืบเนื่องมาจากเขาเรียกอะไรนะวัฒนธรรมการเรียนรู้ของเรานะตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ยเราก็จะเข้าใจภาพเนี่ยนะว่าสุดท้ายก็ต้องมีการสอบอะไรเงี้ย
อืม
หลายๆครั้งเนี่ยการประเมินผลงานหรือการบริหารผลงานทุกคนก็จะไปซูมภาพไปที่ว่ามันเหมือนการสอบหรือเปล่าวะมีการวัดผลตัดสินให้คุณค่าอะไรบางอย่าง แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเออต้องบอกว่ามันมากกว่านั้นนะไอการประเมินผลงานหรือการสอบมันแค่มิติเดียวนะฮะ
อืม
แต่ทั้งหมดเนี่ย หลายคนก็จะรู้สึกว่าเออมันเป็นยาขม <laughs> ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องเป็นคนที่เกี่ยวข้องในเชิงของผู้บริหารเนาะ ของคนที่อาจจะเป็น เอช อาร์ ผู้ที่ทำงาน support นะหรือแม้กระทั่งตัวคนทำงานเองเนี่ยพอไปเกี่ยวข้องกับระบบหรือกระบวนการพวกนี้เออก็รู้สึกว่ามันเหมือนมันมันเหมือนกินยากินยาขมอะไรสักชุดหนึ่งอ่ะเออมันไม่สุขมันไม่ค่อยคล่องคอรู้สึกมันไม่ค่อยมีความสุขนะฮะ จากที่ผมรู้สึกแล้วก็ได้สัมผัสมาเนี่ยผมก็คิดว่า เอ่อมันมีมิติอยู่ สองสาม มิตินะที่ที่อยากจะอธิบายว่าทำไมเรื่องพวกนี้มันถึงรู้สึกเป็นยาขมนะฮะ อันแรกเนี่ยผมก็นึกถึงมิติด้านเป้าหมายและความคาดหวังนะว่าการบริหารผลงานเนี่ย มิติเนี้ยเอ่อมันมันมันทำให้คนรู้สึกถึงความเป็นยาขมยังไงนะฮะ มิติที่สองก็คือมิติที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
คนสำคัญที่สุดเลยในระบบนี้ก็คือหัวหน้างาน <laughs> เป็นเรียกว่าเป็น playmaker คนสำคัญในระบบนี้นะฮะมิติเนี้ยก็มียาขมอีกประมาณนึงนะฮะแล้วก็มิติที่สามก็คือมิติ ที่เกี่ยวเนื่องกับผลสอบนะฮะที่เราเรียนนะผลตอบแทนรางวัลที่จะได้รับอันนี้มิติที่สามเนี่ยปลายทางเนี่ยก็มียาขมที่ต้องมาดูแลกันอีกหลายอัน
อืม หม้อใหญ่เลยฮะหม้อใหญ่เลย
อ่าหม้อใหญ่นะครับทีนี้กลับมาชวนก็ว่าชวนอาจารย์ป้องคุยด้วยแล้วกันนะเออว่าทีนี้ถ้าว่ากันไปในสามมิติเนี่ย มิติแรกเนี่ยมิติที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายและความคาดหวังในผลงานเนี่ยเออเรามองเห็นอะไรบ้างไหมที่มันเป็นยาขมอ่ะสำหรับผมนะอันหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่า
อืม
เอ่อบางครั้งเนี่ยการตั้งเป้าหมายหรือการคาดหวังในผลงานของเราไม่ว่าจะเกิดขึ้นตอนไหนก็ตามนะต้นส่วนใหญ่จะเกิดตอนต้นปีเนี่ย มันมักจะเกิดจากการที่แบบว่าเราในฐานะคนเกี่ยวข้องหรือทำงานนะไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมกับมัน
อืม
เอ่ออารมณ์มันเหมือนกับว่า เอ่อเป็นเป็นเป็นราชโองการเป็นบัญชาการอะไรมาสักอย่างแล้วเราต้องก้มหน้าก้มตาทำมันไปด้วยคำพูดที่ว่า ก็ เราต้องทำงานตามหน้าที่ตามจ็อบ เออ
อืม
ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่แบบเออก็สากลเขาก็เขาก็ทำกันอย่างนี้ป่ะแต่นี่แหละผมว่าหลายๆครั้งที่ผมพบว่าเออการที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีปากมีเสียงไม่ได้มีส่วนร่วมกับเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นในตลอดปีของเราเนี่ย อันเนี้ยมันก็เลยทำให้เรื่องพวกเนี้ยมันไม่ค่อยมีความสุขนะอันนี้คืออันหนึ่งที่ผมเห็นจากมิติด้านเป้าหมายเนาะไม่แน่ใจว่าอาจารย์ป้องมองเห็นอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
อืม โอ้ เรื่องเป้าหมายใช่ไหมครับ ผมเห็น
ครับ
สองสาม เรื่องนะ อันนี้คิดเร็วๆตอนนี้ครับ
อืม
อันแรกเลยคือผมเห็นส่วนใหญ่เลยนะ อาจจะเป็นทั้งหมดเลยของชีวิตองค์กรเนี่ย การตั้งเป้าหมายในแต่ละปี จะว่าใครตั้งก็ตามนะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่พี่ป้าบอกว่าเป็นระดับสูงตั้งอะไรก็ส่งมาใช่ไหม มันเป็นเป้าหมายที่คำนึงถึงการเติบโตขึ้นตลอดเวลาของผลลัพธ์อะ
อืม
ปีนี้ได้เท่านี้แล้ว
อืม
ปีหน้าคุณก็ต้องดีขึ้น ปีหน้าก็ต้องดีขึ้น
อืม
แต่มันไม่ค่อยมีเป้าหมายในเชิงที่แบบเราได้ตั้งขึ้นมาเองโดยคำนึงถึงการเติบโตของตัวเราอะเป็นสำคัญ
อืม อืมอืม
เช่นปีนี้ผมอยาก อยากพัฒนาตัวเองขึ้นในเรื่องอะไร เป้าหมายเนี่ยมันจะพาผมเดินทางไปสู่เรื่องใหม่อะไรบ้าง พื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างน้อย
อืม
เออ ก็เลยเห็นว่ามัน มันอาจจะเสียสมดุลตรงนี้ครับ กับอีกอันนึงที่รู้สึกว่าเป็น
อืม
เป็นจุดที่เป็นเพนใหญ่เหมือนกัน แล้วก็เจอหลายที่เป็นอย่างเงี้ย คือเมื่อไหร่ก็ตามที่การตั้งเป้าหมายมันไป connect เชื่อมโยงกับไอ้ข้อสามเนี่ย คือรางวัลผลตอบแทนน่ะ ตั้งแต่ตอนคิดเลย
อืม
ผมว่าเนี้ยมันทำให้แบบการคิดเรามันจำกัดมากนะ เออ ตั้งสูงไปแล้วทำไม่ได้ฉันจะได้รางวัลน้อย
อืม
ตั้งต่ำไปอาจจะถูกผู้บริหาร
อืม
challenge เพิ่ม เออ แล้วฉันก็จะไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆที่มันออกนอก
อืมอืม
comfort zone ของฉันหรอก เพราะฉันรู้ว่าสุดท้ายฉันจะถูกวัดและมันจะมาสู่เงินของฉัน
ครับ
ก็เห็นว่าตรงเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่
อืม
โอ้ ผมว่ามันเป็นเรื่อง เรื่อง challenge เหมือนกันที่จะแก้ ครับในมุมเป้าหมายก็สองมุมนี้เพิ่มครับ
ครับ ครับอืมพูดถึงในตรงตรงที่อาจารย์ป้องพูดถึงอะเนาะเรื่องของของการตั้งเป้าหมายที่แบบมันไม่ได้ challenge เนี่ยหลายๆครั้งเราก็พบว่าเออไอ้ไอ้วิธีการ โอ เค อาร์ ที่เรานำมาใช้กันบางทีมันมันยังไม่ได้เต็มที่ก็เพราะว่าไอ้เอ่อ pain ตรงนี้นะที่มันมันขวางขวางอยู่นะฮะ โอเคทีนี้ในมุมในมิติต่อไปนะที่ผมก็คิดว่าเป็นมิติที่ที่เป็นยาขมนะก็คือมิติด้านหัวหน้างาน
อืม
เอออันนึงที่ผมเจอบ่อยๆก็คือว่า เอ่อความสัมพันธ์นะระหว่างเรากับหัวหน้างาน อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวอาจารย์ป้องคงมาขยายความต่อได้แต่สำหรับผมผมมองงี้ฮะว่า ในเชิงของบทบาทของหัวหน้างานที่มีต่อการบริหารผลงานเนี่ย บางครั้งเนี่ย เออมันมาในบทบาทของผู้ควบคุมอ่ะ เออ
อืม
เวลาเราเจอความสัมพันธ์ระหว่างโดยเฉพาะในมุมของลูกน้องเนาะมองหัวหน้างานก็เหมือนว่าไอ้คนเนี้ยมันเป็นมามันทำหน้าที่มารีดเค้นผลงาน
อืม
เออว่าไอ้สิ่งที่เราอะไรอ่ะสิ่งที่เราต้องทำหรืออะไรเงี้ยมันจะถูกคนคนเนี้ยมามาบีบเค้นมารีดเค้นให้มันทำให้สำเร็จนะฮะ อันเนี้ยผมว่าอันนึงที่คนทำรู้คนรู้สึกว่าการบริหารผลงานมันไม่มันไม่สนุกก็ตรงที่ท่าทีแบบเนี้ยที่เกิดขึ้นนะฮะมันอาจจะผ่านกระบวนการมอนิเตอร์นะกระบวนการ feedback อะไรบางอย่างซึ่งทำให้เราสัมผัสกับพลังงานพวกนี้ได้ว่าเออมาคุมเรานี่ว่ามารีดเค้นอะไรบางอย่างจากเราอันเนี้ยผมว่าส่วนตัวผมนะในมิติด้านหัวหน้างานผมผมเห็นประมาณนี้ฮะอาจารย์ป้องเห็นอะไรเพิ่มเติมครับ
อืม ผมว่ามันทั้งทุกระดับเลยอะครับ ทั้งหัวหน้า ทั้งลูกน้อง ทั้ง จริง ๆ ก็ทุกระดับเนี่ยแหละเนาะ ผมว่าอันหนึ่งที่มันทำให้เกิด
อืม
pain เยอะอะ คือมันทั้งทุกฝ่ายต่างอยู่ในระบบที่ ที่ถูกคาดหวังให้ประเมินกันและกัน และถูกประเมินอยู่อะ คือ
อืม
ที่เจอหนึ่งนะ ที่พี่ พี่ปั้มบอกว่าหัวหน้างานก็จะอยู่ในบทบาทของผู้รีดเค้นผลลัพธ์ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอะ
อืม
ก็จะเจอนี้บ่อยว่าก็ความสำเร็จของน้องมันสะท้อนความสำเร็จของพี่ด้วยอะ แล้วพี่ก็ถูก
อืม
พี่ของพี่อีกทีประเมินอยู่ว่าพี่โอเคไหม
อืม
เพราะฉะนั้นมันเลย มันเลยปลอดภัยต่อกันได้ยากอะครับ เพราะว่าเพราะว่าฉันก็ถูกประเมินอยู่จับตามองอยู่เหมือนกันน่ะ
อืมอืม
ตรงเนี้ยมันก็เลยแบบเกิดเป็น
อืม
เกิดเป็นวัฏจักรบางอย่างที่ inspiration มันหมดไปนะ เมื่อเมื่อผลงานของน้องมันกลายเป็นผลงานของฉันด้วย
ครับ
และถ้าน้อง น้อง fail อะ ก็หมายถึงฉัน fail ด้วย อืม อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นเชิง
ครับ
culture ด้วยนะครับ ที่มันเกิดขึ้น
ครับ อืม โอเคครับทีนี้
สุดท้ายแล้วครับพี่ปั้มเรื่องรางวัลตอบแทนแล้วครับ
สุดท้ายมิ <laughs> มิติรางวัลตอบแทนนะที่อาจารย์ป้องแซวว่าเออมันคือยาขมหม้อใหญ่มากเลยเออ อันนี้อันนึงนะที่ผมสัมผัสได้ว่า มุมที่ที่เขารู้สึกว่ามันมันเกิด เกิดความขมขื่นนะแล้วก็เป็นจุดเจ็บปวดของเขาสำคัญก็คือ การรู้สึกถึงความไม่ได้รับความเป็นธรรม ในการที่ทำงานออกมาแล้วถูกประเมินผลในรูปแบบอะไรก็ตามแต่แต่ทำให้รู้สึกว่าผลที่รับออกที่ออกมาเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์ในเชิงของความสำเร็จจะเป็นเกรดหรือเป็นอะไรก็ตามแต่รวมไปถึงผลลัพธ์ หลังจากนั้นเป็นตัวเงินกลับมาเนี่ย มันมีคำว่าความไม่เป็นธรรมซ่อนอยู่นะความไม่เป็นธรรมในที่นี้ก็มองได้หลายมิตินะฮะ อาจจะไม่เป็นธรรมในสำหรับภายในของตัวบุคคลนั้นเองก็ได้ เอ่อในในในบางครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาควรจะได้รับมากกว่านี้
อืม
หรือว่าความจริงแล้วมันเป็นแบบความจริงแล้วเขาอาจจะไม่ได้จะเป็นต้องได้รับขนาดนั้นหรอก แต่ความรู้สึกภายในเนี่ยมันบอกอันเนี้ยก็เป็นอันนึงที่มันเกิดผลของการกระทบในการในการไม่เข้าใจกันได้เหมือนกันกับอีกอันนึงเป็นความเป็นธรรมในเชิงของ ระหว่างภายในด้วยกัน บางตำแหน่งเนี่ยเราก็อาจจะพบว่าเออทำไมเขาเขาดูเหมือนว่าได้รับผลตอบแทนที่ดีกว่าอีกบางตำแหน่งหนึ่งเนื่องจากลักษณะงานไม่เหมือนกันนะฮะอันเนี้ยถ้าสื่อสารไม่ดีหรือว่าอธิบายหรือทุกคนคนจะไม่เข้าใจ คนก็จะมองว่าเออเราก็ทำงานเหมือนกันนะทำไม ผลลัพธ์หรือหรือโอกาสที่ฉันจะเติบโตหรือได้ดีเนี่ยมันถึงไม่เท่ากัน อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ถือว่าเป็นประเด็นที่ทางฝ่ายบริหารเนี่ยต้องเข้ามาจัดการและถือว่าเป็นยาขมหม้อสำคัญนะในมุมของความเป็นธรรมนะสำหรับเรื่องของมิติด้านรางวัลตอบแทน
อืม
จะต้องมีมิติตรงนี้อะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อันนี้หม้อใหญ่จริงๆนะผมเจอเนี่ย <chuckles> ส่วนใหญ่ก็จะไปนึกถึงหม้อนี้แหละถ้าพูดเรื่องบริหารผลงาน
อืม
มุมผมส่วนตัวแล้วกันผมมองว่า pain ตรงนี้มันเกิดขึ้นจากที่
อืม
เราอยู่ในระบบ ที่จูงใจเราแบบถ้า Daniel Pink ก็พูดถึง สองจุดศูนย์ ใช่ไหม คือระบบที่ใช้
อืม
Carrot and Stick เนี่ยมาตลอด มันทำให้เราถามตลอดว่าเราทำอันนี้ไปเราจะได้อะไร และตรงเนี้ยมันทำให้แบบพอเราตั้งเป้าและตั้งธงตรงนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยครับการประเมินออกมาเป็นเกรดต่างๆตอนท้ายแล้วมันไปลงสู่
อืมอืม
reward กลับมาที่เราอ่ะ มันทำให้ความความรู้สึกไม่เป็นธรรมมันเกิดขึ้นได้เสมอๆนะ
อืมอืม
ผมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายระบบที่ออกแบบมาพยายามให้มันเป็นธรรมที่สุดยังไงเนี่ยคนจะ
อืม
ปัญหานี้มันจะหายไปหรือเปล่าถ้าถ้าตอนตั้งต้นเนี่ยมันยังอยู่ในความเคยชินของการที่ คาดหวังว่าฉันทำอันนี้ฉันต้องได้อันนู้นอันนี้ตลอดเวลาไง เพราะฉะนั้น challenge ที่สุดเนี่ยคือทำยังไงให้คนคนของเราเริ่มออกจากอาการเคยชินตรงนี้นะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่ผมมอง
อืม
อีกมุมหนึ่งในเรื่องนี้กำลังสนใจนี้ส่วนตัวว่าเรื่องความเป็นธรรมก็ก็สำคัญอันนี้อันนี้แน่นอนแต่อันหนึ่งที่ทำให้คนรู้สึกเจ็บปวดจากเรื่องนี้
อืม
ผมว่ามันเป็นอีกคำหนึ่งเหมือนกันนะคือความรู้สึกว่า ไอ้ความทุ่มเทที่ฉันให้ไปมันมีใครมองเห็นหรือเปล่าวะ
อืม
ผมว่าเนี้ยมันเป็น
อืม
มันเป็นบางอย่างที่มันอาจจะไม่ใช่เป็นระบบที่ไม่มีชีวิตละแต่มันเป็นนิเวศทั้งหมดเนี่ยหัวหน้าที่อยู่ด้วยเพื่อนร่วมงานที่อยู่ด้วยการพูดคุยกันน่ะ
อืม ครับ
มันม
อืมั
นไม่ค่อยมีการหล่อเลี้ยงตรงนี้เท่าไหร่การมองเห็นความตั้งใจแล้วก็คุณค่าของกันและกัน
อืม
อันนี้ก็เป็นรางวัลอีกแบบนึงนะที่ผมมองอาจจะไม่ใช่ตัวเงินแต่ตรงนี้เองก็
ครับ
ขาดหายไปมากพอสมควรเหมือนกันในองค์กรที่พบเจอครับ
อืม อืม ตรงตรงตรงสุดท้ายที่อาจารย์ป้องพูดถึงนะนึกถึงคำนี้เนาะเออทำแทบตายทำไมไม่เห็นเราอะอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น ลักษณะเป็นคำตัดพ้อนะเออแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะ
อืม
มันคล้ายๆแบบว่าไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่เหมือนกันนะไอ้คำพูดทำนองนี้ว่า ตกลงถ้าอยากจะให้พนักงานขยันบริษัทต้องจ่ายก่อนหรือพนักงานต้องขยันก่อน
อืม
<laughs> เนี่ยมันก็จะตกอยู่ในโหมดของเอ่อเราเรียกว่าแรงจูงใจ สองจุดศูนย์ เนาะก็คือว่ามุ่งเน้นในการมองหาผลตอบแทนที่เป็นเป็นตัวเงินอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคงจะได้คุยกันหนักๆนะเรื่องของเพนนะฮะเรื่องของอ่าอ่าความรู้สึกว่าอะไรที่มันทำให้เราไม่มีความสุขกับระบบการบริหารผลงานนะฮะแล้วคลิปถัดไปเนี่ยคงจะได้มาขยายกันต่อนะฮะว่าเออแล้วโอกาสที่จะทำให้เรื่องราวตรงเนี้ยมันดีขึ้นกว่านี้นะมันมีความสุขได้เนี่ยเออมันเป็นอะไรได้บ้างนะครับก็คงชวนติดตามต่อในคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้ขอประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วพบกันครับ